ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วัดหลังศาลประสิทธิ์ จังหวัดสมุทรสาคร โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดหลังศาลประสิทธิ์ จังหวัดสมุทรสาคร วัดหลังศาลประสิทธิ์ตั้งอยู่ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2541 ปัจจุบันมีพระครูสาครธรรมประสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาส วัดหลังศาลประสิทธิ์สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2323 ปลายสมัยกรุงธนบุรี มีอายุประมาณ 200 ปี ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดหลังศาล เพราะว่ามีศาลเจ้าพ่อปากน้ำตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างวัดกับหมู่บ้าน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดได้แก่ พระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจ องค์พระมหาสังกัจจายเถระองค์ใหญ่สีทองอาราม และหลวงพ่อเหลืองศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่เป็นต้น และเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2541 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ทรงยกช่อฟ้าอุโบสถ ทรงยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถ และทรงปลูกต้นสาละบริเวณหน้าอุโบสถ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นโครงการของแผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา โดยฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ โดยคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะที่ 2 ได้กำหนดหลักเกณฑ์และตัวชี้วัดในการติดตามประเมินผลไว้เป็น 5 หมวดดังนี้ 1. หมวดการบริหารจัดการโครงการ 2. หมวดการพัฒนาพื้นที่ภายในวัด 9 แห่ง 3. หมวดการส่งเสริมสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อม 4. หมวดการจัดการทรัพยากรวัฒนธรรม 5. หมวดการจัดการพื้นที่จิตใจและปัญญา ครอบคลุมในทุกมิติของการพัฒนาวัดและสังคม ตามแนวพระพุทธศาสนา มุ่งไปสู่การพัฒนาจิตใจและปัญญาเป็นสิ่งสำคัญ โดยมีเป้าหมายคือ ส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรม 5 ส สร้างวินัยเพื่อพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ และการพัฒนาพื้นที่จิตใจและปัญญา ให้วัดเป็นต้นแบบการพัฒนาส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทย ตื่นตัวในการมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม เพื่อพัฒนาสังคมไทยสู่ความยั่งยืน วัดหลังศาลประสิทธิ์ได้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประกอบไปด้วย 3 พันธกิจ 5 เครื่องมือ 7 แนวทางการดำเนินงาน และ 9 แนวทางปฏิบัติ หมวดที่ 1 แต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส ประกาศนโยบายร่วมกันและอบรมให้ความรู้ 5 ส โดยพระครูสาครธรรมประสิทธิ์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องสำรวจพื้นที่ต่างๆ และแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ อาทิ ป้ายชื่อวัด ผังวัด ลานจอดรถ ห้องคลัง ห้องน้ำ ศาลาอเนกประสงค์ ระบบไฟฟ้า และการป้องกันอัคคีภัย โรงครัว อาคารเสนาสนะภายในวัด มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ณ วัดหลังศาลประสิทธิ์ ร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง โดยกำหนดที่จะทำกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือน มีจุดเด่นคือ วัดมีขนาดใหญ่ติดถนน สะอาด สะดวกต่อการคมนาคม ง่ายต่อการเข้ามาใช้สถานที่และเยี่ยมชม พุทธศิลปกรรม และศิลปกรรม เหมาะแก่การเรียนรู้ด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ วัดสะอาด ร่มรื่น สวยงาม เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นสถานที่พัฒนาจิตใจและปัญญาของชุมชน ตามแนวพระพุทธศาสนา จุดที่ต้องพัฒนา วัดมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ยากต่อการจัดการขยะในพื้นที่ บุคลากรที่มีความเข้าใจในการดำเนินโครงการน้อย หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ 9 แห่ง มีการจัดทำแผนและระบุผู้รับผิดชอบ วันที่ดำเนินการปรับปรุงขอบเขตงานดังนี้ ปรับปรุงป้ายชื่อวัด แนวกำแพง ทาสี ทำความสะอาด กำหนดเวลาเปิดปิดประตู จัดทำแผนผังอาคารภายในวัด ปรับปรุง ทาสี ทำความสะอาด ตีเส้นการจราจรและที่จอดรถ ติดตั้งป้ายชี้บ่งทิศทางภายในวัด จัดระเบียบห้องคลังวัสดุ ระบุผู้รับผิดชอบดูแลสิ่งของในคลัง จัดระบบควบคุมการเบิกจ่าย ห้องน้ำ ติดป้ายแยกห้องน้ำพระสงฆ์ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และผู้พิการ จัดการขยะ มีการแยกถังขยะเป็น 4 ประเภท สภาพแวดล้อมภายในวัดเปิดโล่ง สะอาดเรียบร้อย มีระบบรักษาความปลอดภัย และกำหนดเวลาเปิดปิดประตู มีการตรวจสอบระบบควบคุมไฟฟ้า และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอัคคีภัย โรงครัว มีการปรับปรุงพื้นที่ซักล้าง แยกประเภท อาคารเสนาสนะภายในวัด ได้ปรับปรุงซ่อมแซม บำรุงรักษาให้พร้อมใช้งานและสะอาดเรียบร้อย หมวดที่ 3 การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด มีการส่งเสริมการตรวจสุขภาพพระสงฆ์ประจำปี และจัดทำฐานข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์ ภายในวัดมีตู้ยาสามัญประจำวัด วัดมีการติดป้ายรณรงค์ ห้ามดื่ม ห้ามขาย ห้ามสุราและยาเสพติดทุกชนิด และวัดให้พื้นที่ศูนย์ราชการติดตั้งบ่อบำบัดน้ำเสีย เพื่อใช้ประโยชน์ภายในวัด วัดให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าจีน เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ใช้เป็นสถานที่ตรวจสุขภาพให้กับคนในชุมชน พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องออกกำลังกายภายในวัด หมวดที่ 4 การจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด วัดมีการจัดทำฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรมและมรดกวัฒนธรรม มีการอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัด และส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา มีการให้ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่นแก่ประชาชน พร้อมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และพุทธศิลปกรรมภายในวัด หมวดที่ 5 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา วัดจัดมีสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ โดยจัดให้มีการทำบุญตักบาตรไหว้พระในวันสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน เพื่อพัฒนาให้ประชาชนในชุมชนมีคุณภาพทั้งกายและใจ เพื่อสร้างกลไกการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมให้มีวินัยสามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยตนเอง โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข คือต้นแบบของการปลูกฝังความสามัคคีในชุมชน โดยมีวัดเป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนให้คนในชุมชนเกิดความมั่นคงในพระพุทธศาสนา ก่อเกิดความสามัคคีกลมเกลียวกัน ด้วยหลักพุทธธรรมและวิถีห้าสอ ให้วัดสวยด้วยความสุข สะอาดร่มรื่น สวยงาม เป็นสถานที่สัปปายะ นำสังคมให้เกิดสันติสุขอย่างยั่งยืน เพื่อประเทศชาติของเรา เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป